สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel ใหม่ Money Secret นะครับผม เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกับข่าวการฉ้อโกงคริปโตครั้งใหญ่ โดยสองพี่น้องชาวแอฟริกาใต้ เจ้าของแอปพลิเคชันลงทุนคริปโต เขาทั้งสองได้หายตัวเข้ากลีบเมฆพร้อมกับเหรียญบิทคอยน์ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่านายอาเมียคาจี และนายลาอีดคาจี สองพี่น้องจากแอฟริกาใต้ เจ้าของแอปพลิเคชันลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล แอฟริคลิป ได้หายตัวไปพร้อมกับบิทคอยน์จำนวนถึง หกหมื่นเก้าพัน เหรียญ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ สองพี่น้องคู่นี้ได้ร่วมกันก่อตั้ง แอฟริคลิป เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่หลังจากมูลค่าของบิทคอยน์ทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในเดือนเมษาที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีใครตามตัวสองพี่น้องนี้ได้อีกเลย เรื่องราวและเหตุการณ์ได้เริ่มต้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา นายอาเมีย ซึ่งเป็นประธานฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท ได้แจ้งไปยังลูกค้า โดยอ้างว่าแอปพลิเคชัน AfriCrypt ถูกแฮ็ก และแนะนำไม่ให้ลูกค้าแจ้งเรื่องให้กับทางการทราบ หรือติดต่อทนายความ โดยเขาอ้างว่าจะทำให้การดำเนินการกู้คืนล่าช้า แต่ทว่ามีนักลงทุนที่สงสัยในพฤติกรรมของสองพี่น้องคู่นี้ ได้ติดต่อสำนักงานทนายความให้ช่วยตรวจสอบเรื่องดังกล่าว โดยทนายความเผยถึงความน่าสงสัยทันที เพราะบริษัทห้ามไม่ให้นักลงทุนแจ้งความ และพนักงานของ AfriCrypt ก็ไม่สามารถเข้าระบบได้ เจ็ด วัน ก่อนบริษัทจะอ้างว่าถูกแฮ็ก โดยการสืบสวนของสำนักงานทนายความพบว่ามีการโอนบิทคอยน์จำนวน หกหมื่นเก้าพัน เหรียญบิทคอยน์ออกจากบัญชีของ AfriCrypt และกระเป๋าเงินดิจิทัลของลูกค้าในแอฟริกาใต้ไปยัง Dark Web และ Bitcoin Mixer เพื่อไม่ให้สามารถติดตามธุรกรรมได้ทั้งหมด และสำนักงานทนายความได้ทำการแจ้งหน่วยงาน ฮอคส์ ซึ่งเป็นหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมพิเศษของแอฟริกาใต้ รวมทั้งแจ้งเตือนไปยังผู้รับแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลก เพื่อให้จับตามองการแลกเปลี่ยนเหรียญบิทคอยน์ที่น่าสงสัย และถ้าหากมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเป็นการฉ้อโกง นี่จะเป็นการฉ้อโกงบิทคอยน์ครั้งใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ และคดีนี้อาจนำมาสู่การออกกฎเกณฑ์ควบคุมการซื้อขายเงินดิจิทัลให้เข้มงวดมากขึ้น และสำหรับข่าวที่สองนะครับ เป็นข่าวสั้นๆของทาง Dogecoin นายบิลลี่มาคัส ผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญ Dogecoin ได้โพสต์ Twitter ล่าสุดว่าเขาจะเริ่มกลับมาลงทุนในเหรียญ Dogecoin อีกครั้ง หลังจาก แปด ปีก่อน เขาสาบานว่าจะไม่ซื้อคริปโตเหรียญไหนอีก และจากทวีตนี้ทำให้มีนักลงทุนจำนวนไม่น้อย ได้ตั้งข้อสงสัยว่า นายบิลลี่อาจจะมีส่วนสำคัญในการเข้ามาร่วมทีมพัฒนาเหรียญ Dogecoin เพราะจากทวีตโพสต์ของนายอีลอน มัสก์ก่อนหน้านี้ ในฐานะที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งเหรียญ Dogecoin และเข้าใจระบบนิเวศในการพัฒนาเหรียญ ซึ่งโพสต์ของนายอีลอน มัสก์มีความพยายามเดินหน้าที่จะยกระดับศักยภาพของเหรียญ Dogecoin โดยได้ประกาศที่จะร่วมมือกับทีมนักพัฒนา เพื่อทำให้เหรียญ Dogecoin มีความเร็วขึ้น สิบ เท่า เพิ่มขนาดบล็อกขึ้น สิบ เท่า และมีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ถูกลงร้อยเท่า เพื่อให้สามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ และในปัจจุบัน Dogecoin ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง โดยให้ผลตอบแทนกำไรเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดในวันอังคาร โดยในสัปดาห์นี้ Dogecoin ได้ดีดตัวขึ้น สาม ครั้ง ซึ่งเป็นการพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจุดที่มีแรงซื้อเพิ่มเข้ามาในตลาด และข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวสั้นๆของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย เริ่มเปิดรับ cryptocurrency แล้วนะครับ บริษัทแสนสิริได้จับมือกับ Xpring เปิดรับสกุลเงินดิจิทัลเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยของแสนสิริได้ทุกโครงการเลยนะครับ พร้อมยังใช้จ่ายค่าส่วนกลางโครงการได้อีกด้วยนะครับ เงินคริปโต และทางบริษัทยังเปิดรับทุก wallet ไม่จำกัด และ confirm rate ได้ภายใน ห้า นาที และรองรับการใช้จ่าย cryptocurrency ได้ถึง สี่ สกุลเงิน ได้แก่ Bitcoin Ethereum ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที โดยการทำรายการผ่านเว็บไซต์ Bitazza เพื่อเป็นทางเลือกและเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มีการรับเงินคริปโตในการซื้อบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะ และสำหรับข่าวต่อมานะครับ กองทุนยักษ์ใหญ่ได้เข้าซื้อ Bitcoin และ ethereum คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญ โดยทาง Bitwise เท็น Crypto Index กองทุนดัชนีได้เข้าซื้อ Bitcoin Ethereum และคริปโตตัวอื่นๆ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าสูงถึง ห้าร้อยสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งการลงทุนในครั้งนี้ทาง Bitwise มีการลงทุนใน Ether คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คริปโตอื่นๆ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน Bitcoin Cash Litecoin Chainlink Polygon Stellar Uniswap Filecoin และ อี โอ เอส ที และนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดตข่าวคริปโตในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ผมฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ